ผมมาเริ่มต้นในชั่วโมงนี้นะจะคุยกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุฑารัตน์ เอี้ยวกิตยากรอาจารย์ประจำหลักสูตรเทคโนโลยีชีวภาพโมเลกุลและชีวสารสนเทศคณะวิทยาศาสตร์มอ.ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทราบว่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่สืบเนื่องมาจาก ทาง มีการประชุมนะฮะที่กรุงเทพมหานครแล้วก็เรื่องของการจัดการกับผักตบชวานะฮะซึ่งก็จะเป็น มาตรการในการ ช่วยเหลือดูแลเตรียมความพร้อมเรื่องของน้ำหลากนะฮะแต่ว่าเรื่องที่จะมาถึงมอ.เนี่ยคือมีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเราคือเรื่องของ นวัตกรรมการจัดการผักตบชวาเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้มีที่มาอย่างไรฮะ
เรื่องนี้มีขึ้นมาเนื่องจากต้องกล่าวก่อนนะคะมันมาจากที่ประชุมของคณะกรรมการอำนวยการบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาผักตบชวาค่ะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติอะค่ะ
ครับ
ได้มีนโยบายสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ปัญหาผักตบชวา ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะมอ ซึ่งถือเป็นมหาลัยเพื่อนวัตกรรมและสังคมอะค่ะ ได้มีการวิเคราะห์และวิจัยจุลินทรีย์ชนิดพิเศษเพื่อใช้ในการย่อยผักตบให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ
ครับ
มันก็เลยมาตอบโจทย์ตัวนี้ที่ใช้ในการจัดการผักตบชวาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ
อืม ครับครับ ซึ่งหมายความว่าในที่ประชุมครั้งนั้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย เน้น
ค่ะ
คือพุ่งเป้าหมายมาว่าที่
เขาในที่ประชุมเขาใช้คำพูดว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประสานงานกับมอค่ะ
อ๋อ
ในการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมนี้ไปใช้ในการจัดการค่ะ
ฮะฮะ ครับอืมคราวนี้พอได้รับทราบเรื่อง
ค่ะ
ทาง
แปลงทดลองของเราที่ปลูกด้วยผักตบชวาค่ะ ที่ปลูกด้วยปุ๋ยผักตบชวา
อืม
แต่ว่างานวิจัยตัวนี้เป็นงานวิจัยที่ร่วมกันระหว่างทางมอ กับบริษัท BioXcel นะคะ ในการร่วมทำวิจัยตัวจุลินทรีย์ก็ปุ๋ยผักตบชวาขึ้นมาค่ะ
ครับ อืม ครับถ้าเกิดว่าจะท้าความเพื่อจะเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ฟัง นะว่า
ค่ะ
เราเริ่มต้นยังไงของมอเนี่ยนวัตกรรมการจัดการผักตบชวาเป็นปุ๋ยเนี่ยเราเริ่มต้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ทุกวันนี้ ได้ทำเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์ฮะ
เท้าความเนื่องจากผักตบชวาเป็นโจทย์ที่มีปัญหาในเรื่องของปัญหาทางน้ำเท้าความก็คือโจทย์ปัญหาทำยังไงให้กำจัดหรือแปรรูปให้มันเพิ่มมูลค่าหรือว่าให้มันสลายไปได้อย่างเร็วอะค่ะ
ครับ อืมครับ
เริ่มต้นเลยเริ่มมาสักประมาณ2 ปีที่แล้วค่ะ วิจัยก่อนเบื้องต้นวิจัยเรื่อง ระบบการย่อยทำไงถึงจะย่อยเร็วที่สุด เราก็ต้องไปหาจุลินทรีย์ที่มันจำเพาะเนื่องจากผักตบมันเป็นพวกเซลลูโลสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หาชนิดจุลินทรีย์ที่จำเพาะกับมัน อันที่สองคือ ไปหาวิธีนอกจากย่อยทางชีวภาพเราก็ต้องใช้วิธีย่อยทางกลก็มีการคุยกับทางบริษัทให้ช่วยในเรื่องของการออกแบบระบบ
อืม
เพื่อใช้ในการย่อยผักตบทางกลให้มันเล็กลงเพื่อให้จุลินทรีย์ของเราสามารถเข้าไปใช้ในการย่อยได้มากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
อืมครับ แล้วจากนั้นมา
ก็เหมือนค่ะ
ฮะ ใน2 ปีที่ผ่านมาฮะ
ไม่ ค่ะค่ะ
ครับ จนถึงวันนี้ฮะระบบต่างๆที่เราได้คิดค้นขึ้นมาตั้งแต่2 ปีที่แล้ว ได้ดำเนินการมาถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ ดำเนินการในขั้นตอนวิจัยนี้คือเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วค่ะรอที่จะขึ้นบัญชีจดขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยค่ะ
ครับ อืม อืมครับ
ตอนนี้กำลังสร้างเครื่องขนาด50 ตันอยู่ค่ะ
ครับ ครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์จะ อธิบายเรื่องของเครื่องตัวเนี้ยนะมันทำยังไงแล้วสุดท้ายผลมันออกมาเป็นยังไงฮะ
ตัวเครื่องของเนี้ยเบื้องต้นคือเราต้องไปออกแบบระบบเนื่องจากผักตบมันเป็นผักที่ค่อนข้างจะเหนียวเราจะต้องไปออกแบบตัวใช้ในการบดย่อยอะค่ะ
ครับ ครับ
บดย่อยยังไงก็ได้จากที่เป็นเส้นใยยาวๆเหนียวๆเนี่ยค่ะให้อยู่ในลักษณะของผง
อืม ครับ
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถลดขนาดของมันได้หมายความว่าระบบการย่อยของเราก็คือจะสั้นลง หลังจากนั้นเราก็จะมาผสมกับจุลินทรีย์ซุปเปอร์แบคอะค่ะที่ออกแบบโดยที่วิจัยโดยมอ.แล้วก็ร่วมกับบริษัท
ครับ
เข้าใส่เข้าไปก็เกิดการหมักในเครื่องมีการกวนผสมควบคุมอุณหภูมิ หลังจากนั้น 24 ชั่วโมงเราก็จะได้เนื้อปุ๋ยออกมาเลยค่ะ
อืม ถือว่าไวมากเลยนะนี่
ความยากมากกว่าความยากน่าจะอยู่ที่การออกแบบระบบด้วยก็จุลินทรีย์ค่ะสองตัวมันมาประสานกันพอดีก็เลยลงตัวค่ะ
นะฮะ ครับ ครับ อืมทุกวันนี้ลงตัวแล้ว
ค่ะ
อืมไม่ว่าจะได้ผักตบ
เดี๋ยว มาก
อืมครับคราวนี้พอ ได้รับโจทย์มาจากรัฐบาลอ่ะง่ายๆเลยนะฮะให้เราเป็นคนดูแลคราวนี้ขอบเขตที่เราจะดูแลได้คือมอก็อยู่ตรงนี้นะฮะคราวนี้ ในที่ประชุมเขาสั่งว่า นะครับผมหมายถึงว่าเรื่องการจะนำนวัตกรรมตัวนี้ไปใช้เนี่ยขอบเขตเราก็ จะนำไปใช้
ที่ถ้าเกิดที่คุยกันไว้มันมี
อืม ครับ
พอดีว่า จำจังหวัดไม่ได้ค่ะมีที่ว่าสั่งการไว้แล้วค่ะว่าให้ไปตั้งเครื่องขนาด50
อืม
ตันที่จังหวัดนี้การจัดการผักตบชวาค่ะ
อืมอืมครับก็คือเรามีหลาย
แล้วก็
ครับ
ค่ะ
คือเรามีหลายเครื่อง
ก็ ค่ะค่ะ
อ๋อ คือผลิตออกมาที่ไหนต้องการจะได้เพื่อจะไปกำจัดผักตบเราก็เอาไปให้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือไปจัดตั้งระบบให้เลยค่ะ
อ๋อ อืมครับ
พอดีลืมชื่อแล้วจริงๆเขาคือมีการสั่งการมาแล้วค่ะว่าให้ไปตั้งที่ตรงไหนเป็นต้นแบบนวัตกรรมอะค่ะ
อืม ครับครับ
มองว่าดีค่ะในเรื่องของการจัดการต้นทางแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือ มีผลจากการปลูกข้าวยืนยันได้
อืม
472 กิโลต่อไร่ซึ่งถือว่าเยอะค่ะจากการที่ถามชาวนา
อืม คือปุ๋ยอื่นไม่ใช้เลยใช้แต่ปุ๋ยตัวนี้อย่างเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คืออยากรู้ก็เลยเปรียบเทียบลองหาพื้นที่ในการทำเกษตรทำ
อ๋อครับ อืม
ปลูกทดลองดูอะค่ะ
อืมครับความสามารถมันในการที่จะ จัดการกับผักตบให้เป็นปุ๋ยเนี่ย24ชั่วโมงเนี่ย จำนวน50ตันเลยฮะ
ค่ะ
อ๋อ วันหนึ่งก็คือว่าวันหนึ่ง50ตัน
ใช่ค่ะโรงงานก็จะใหญ่มากค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวถ้า ชวนค่ะอยู่ใกล้ๆกับคนท่านนะคะ
ครับ ได้ได้ อ๋อเหรอฮะ คราวนี้อ่า
ค่ะพอดีว่าไปได้พื้นที่ตรงนั้นไว้อะค่ะ
อ๋อครับครับครับคือก็เยอะทีเดียวนะ50ตันเนี่ยถ้าเกิดใช้
อืม
ครับ นำไปใช้50ตันเนี่ยได้
นาข้าวที่ทดลองปลูกไปแปลงแรกค่ะ1 ไร่ใช้แค่60 กิโลค่ะ
อืมอ่ะคราวนี้คูณกันเลยนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นตันนี่คือก็ยิ่งเยอะมากค่ะ
อ่า ไร่หนึ่งใช้60กิโลอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่วันก่อนที่ได้ทดลองปลูกไปอะค่ะ
นะฮะ ตัน1,000กิโลอ่า สิบสิบ
ก็ได้หลายไร่อะค่ะ
เยอะเลยนะครับนี่เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับได้ใช้จริง
ต้องบอก ตัวมันนะคะตัวธาตุอาหาร
ครับ
NPK อะไรเนี่ยตัวมันอะผ่านมาตรฐาน
อืม
ผ่านมาตรฐานของปุ๋ยตามประกาศของกระทรวง
ครับ
ค่ะของกรมพัฒนาของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
อืม อืมครับครับแม้ว่าทางจุดประสงค์ของทางภาครัฐจะช่วยเรื่องของน้ำหลากนะฮะในช่วงฝน
ใช่ค่ะถ้าเราแค่แก้ไขปัญหาผักตบคือเน้นกำจัดอย่างเดียวแต่เรามาทำยังไงให้มันมีมูลค่าขึ้นมาค่ะ
อ่าครับ ครับครับของเรานี่ของที่อาจารย์ทำอยู่นี่คือได้ผักตบจากที่ไหนฮะ
ผักตบชวาก็คือที่ทำวิจัยได้จากการขุดลอกคูคลองแถวหาดใหญ่แถวแมคโครอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาไปขุดกันมาค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมแถวนี้แถวแถวข้างๆเรานี่ก็เยอะอยู่นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือเด็กไปขุดให้อะค่ะ
อ๋อครับครับถ้าเกิดไอ้นวัตกรรมตัวเนี้ย เป็นของเราแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอย่างมีหน่วยงานอื่น เขาอยากจะ ติดต่อขอนำไปใช้หรือว่าเพื่อจะ
ก็ยิน
อ่า
ดีค่ะเพราะว่าตามที่คุยกันก็คือท่านรองนายกสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเทคโนโลยีของมอไปใช้อะค่ะ
อืม ครับ อืม ก็คือว่านำเครื่องเราไปหรือว่าเขาสามารถจะผลิตเพิ่มได้ฮะ
ผลิตเพิ่มก็ได้หรือนำเทคโนโลยีของเราไปก็ได้ค่ะ
อ๋อครับครับ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าถามเรื่องของ การผลิตนวัตกรรมตัวเนี้ย นะฮะความยากง่ายเวลาและงบประมาณใช้เยอะไหมครับ
น่าจะใช้เยอะค่ะเพราะว่ากว่าจะได้ตัวระบบย่อยนี่นานมากเลยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นเส้นใยที่ค่อนข้างเหนียวค่ะตัวผักตบกว่าจะหาระบบบดย่อยแล้วก็จุลินทรีย์เฉพาะก็2
ครับ
ปีได้ค่ะ
อืมพอมีตัวแรกออกมาแล้วตัวหลังยากขึ้นไหมครับหรือว่า
ง่ายขึ้นค่ะเราแค่ขยายขนาดของมันนะคะ
ง่ายขึ้นอ่า อ่าอ่า แค่ทำตามแบบที่เป็นตัวแรกออกมาให้เสร็จอ่านะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับจะทีนี้ถ้าถามว่า มันจะต้อง50 ตันหรือว่ามันจะได้มากกว่านี้
ก็คือขึ้นอยู่กับขนาดที่เราออกแบบไว้เราออกแบบไว้50
ขนาดของเครื่อง
50ก็คือ maximum เอ้ยขนาดมากสุดที่ในการผลิตได้คือ50แต่เราใส่ได้น้อยกว่าแต่ถ้าเกิดใส่เกินมันจะเกินระบบกวนผสมเนี่ยค่ะมอเตอร์จะทำงานไม่รอดค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับคือผมฟังดูแล้ว วิธีมันก็ไม่น่าจะซับซ้อนมาก ก็คือเอาผักตบมา
ใช่ค่ะ
ไปบดให้ละเอียด
ใช่ใช้การกวน
เออใช่ไหมแล้วก็ไปใส่สารตัวหนึ่ง
ค่ะ ก็ใส่จุลินทรีย์ใส่จุลินทรีย์ซุปเปอร์แบคของเราไปค่ะ
อ่า ฮะ อืม ก็ออกมาเป็นปุ๋ยอืม
ใช่ค่ะ
แค่นี้เองวิธีการแต่ว่า
ใช่แล้วกระบวนการไม่ได้ยุ่งยากแต่ว่ามันยากมันจะมีเทคนิคเชิงกลนิดนึงว่าจะต้องออกแบบใบพัดหรือว่าระบบบดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ฮะ อืมอืมอืม อืมอันนั้นคือวิธีทำยาก ยากกว่ากระบวนการนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
กระบวนการไม่ยากค่ะ
เออใช่เพราะกระบวนการนี้สามบรรทัด
ไม่ได้ซับซ้อนไม่ต้องกรองผลึกไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะแค่กวนผสมมาค่ะ
เออ เออใช่ กระบวนการนี้ประมาณสามบรรทัดนะฮะแต่ว่าวิธีการนี้หลายเล่มหลายตำราเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
พอ นอกจากว่าในการทำนาข้าวเรามี คิดไว้ไหมครับว่าจะใช้จากอื่นได้อีก
มีค่ะตอนนี้กำลัง test ผลในใช้พยายามเน้นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยพยายามเอาไปตอนนี้กำลัง test อยู่ที่ต้นปาล์มต้นยางพารา
อืม
แล้วก็มี test กับผักสวนครัวเป็นงานของเด็กนะคะให้เด็กทำวิจัยเป็นของ วิทยานิพนธ์ตอนนี้ผักก็โต
ครับ ครับ
โตดีค่ะคือระดับผักนี่คือผ่านไปแล้วก็คือน้ำหนักอะไรนี่คือผ่านไปแล้วค่ะ
อืม
กำลังลองดูความเป็นไปได้เพราะว่าความเป็นจริงประเทศไทยถ้าเกิดจะใช้ปุ๋ยจะใช้หนักไปทางพวกพืชเศรษฐกิจ
ครับ
เช่นนาข้าวปาล์มต้นยางพาราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับ
แต่ถ้าเกิดลองแล้วไม่ work เราก็มีแนวคิดต่อยอดที่จะหาตัวอื่นผสมธาตุอาหารให้มันเหมาะสมสำหรับพืชแต่ละชนิดอะค่ะ
อืม อืมผมกำลังจะถามอยู่พอดีว่า
แต่หลักๆคือต้องเน้นผักตบเป็นหลักค่ะ
ฮะ กำลังจะถามอยู่พอดีว่านอกจากผักตบ ไอ้ที่อยู่ในน้ำทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันสามารถจะเอามาทำแบบนี้ได้อีกไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อืมก็วิธีการคงจะไม่
คือที่ผลที่ว่าเป็นที่ประทับใจคือนาข้าวที่ปลูกล่าสุดเนี่ยค่ะที่เพิ่งเก็บเกี่ยวไป
ครับ
กำลังนาข้าวนั้นถือว่าเป็นชุดควบคุมเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่อะไรเราแค่อยากรู้ว่า
อืม
เฉพาะปุ๋ยผักตบที่ผสมด้วยจุลินทรีย์ซุปเปอร์แบคของเราเนี่ยจะส่งผลยังไงต่อนาข้าวที่เราปลูก
ครับ
พอเทียบกับน้ำหนักที่ได้จากการเก็บเกี่ยวอะค่ะก็เป็นที่ประทับใจอะค่ะขนาดยังไม่ได้ผสมตัวอื่น
อืมอืม
ก็เลยมองว่าเฉพาะตัวผสมตัวมันเองอะค่ะ ก็ดีแล้วอะค่ะดีระดับหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ อืมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืมถ้ายิ่งกว่านั้นพอผสมตัวอื่นไปอีกมันก็จะต้องดีกว่าเดิมไปอีก
ใช่ค่ะเพราะเรามองว่าขนาดเรายังไม่ได้ปรับอะไรเราแค่อยากรู้ว่าเฉพาะตัวมันเองอะค่ะดีแค่ไหนค่ะ
อ่า ครับ อืมอืมครับ
น่าสนใจค่ะก็เพิ่งได้ลองทำอยู่เหมือนกันระดับนาข้าวดีชวนชาวนาเขาพอดีเขาสนใจจะจอยจะร่วมด้วยอะ
ครับ อืมอืมถ้า นอกจากไอ้ผักตบชวามีเล็งชนิดอื่นไหมครับว่ามันน่าจะเอามาทำได้ด้วย หรือว่ามันไม่มากพอเหมือนผักตบเยอะกว่า
มันไม่มากพอเท่ากับตัวผักตบแต่จริงๆก่อนจะมาทำผักตบอะค่ะทางทีมวิจัยได้ลองเศษอาหารมาก่อน
อ่า อ่า ครับ อืม
คือโจทย์ก่อนจะมาทำผักตบอะจริงๆทางผู้วิจัยกับบริษัททำพัฒนา ในการจัดการเศษอาหารขยะเปียกมาก่อนก็ขึ้นไอ้ตรงเนี้ยค่ะขึ้นบัญชีนวัตกรรมเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ตัวที่สองก็เลยมาทำผักตบชวาค่ะ
ครับครับไอ้เรื่องไอ้ขยะเปียกเป็นไงบ้างฮะ
ขยะเปียกอันนี้ก็คือ ประสบความสำเร็จก็คือ
ครับ
24 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะก็มีผลปลูกปุ๋ยปลูกผักปลูกอะไรนี้เรียบร้อยแล้วก็มีเดี๋ยวจะมีการติดตั้งตามโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อไป
อืม อืม
ค่ะ
คือทุกอย่าง เอามาเป็นปุ๋ยให้หมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าครับครับเพราะคราวนี้กลับมาดูผักตบชวาเอาเมื่อมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์เรียบร้อยแล้วเราจะทำยังไงต่อเช่น
ค่ะ
หมายถึงว่าเรื่องของการตลาด หมายถึงเอาไปใช้
การตลาด
อะไรยังไงฮะ
ตรงนี้ไม่ค่อยทราบรายละเอียดแต่เหมือนกับว่าทางที่คุยกันคือจะเป็นการแจกจ่ายนะคะเพราะว่าเราจะขายไม่ได้ค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืมผมก็ถามผิดผมกำลังจะบอกว่า
<laughs>
เราจะนำไปสู่ เกษตรกรยังไงเออถามอย่างนั้น
น่าจะแจกจ่ายค่ะ
ฮะ อืมอืม
แจกจ่าย
แจกไปตาม
ใช่
ตามศูนย์เกษตรต่างๆเพื่อให้ทดลองใช้กันอืม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมถ้าเกิดมองอีกแบบหนึ่งไม่รู้เขามองกันหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าอย่างชุมชนหนึ่ง
ค่ะ
อยู่นอกๆไปหน่อยคลองเขาน่ะมีผักตบเยอะ เขาอยากจะให้ทางมอนี่แหละ ไปเอาผักตบในคลอง มาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ แบบนี้เราทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะเพราะว่ากำลังหา
เราไปทำให้ได้ไหมฮะฮะ อ่า
ได้ค่ะเพราะว่ากำลังก็50 ตันเรากำลังหาแหล่งรวบรวมอยู่ค่ะตอนนี้ว่าเรากำลังจะทำไซส์ใหญ่
อ๋อ
ยินดีเลยค่ะบางทีอาจจะเกิดเป็นโครงการผักตบชวาแลกปุ๋ย
อ๋อ อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคลองไหนบ้านใครมีคิดว่ามันเยอะหน่อยนะฮะ แจ้งมาเลยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเรานี่รออยู่แล้วล่ะนะ ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาปุ๋ยเอาผักตบมาเดี๋ยวเราจะทำปุ๋ยให้แบบนั้นเลยฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับครับ คราวนี้มาดูเรื่องรัฐบาลบ้างกลับไปกลับมา เราจะลงมือยังไงฮะแล้วจะลงมือกันเมื่อไหร่ครับที่เราได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายงานมานะฮะ
ให้ตรงส่วนนี้เราจะทำภายใต้อุทยานวิทยาศาสตร์ของมอเป็นคนดูแลส่วนน้องมันจะอยู่ในนามของผู้นักวิจัย
ครับ อืม
เห็นล่าสุดที่คุยกันรอทำ MOU ค่ะ
ครับ
MOU ค่ะ
กับ MOU กับ
เบื้องต้นคือโดยหลักการอนุมัติแล้วแต่เหลือแต่ MOU ค่ะเท่าที่น้องทราบนะคะ
อ่าอ่า ครับครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะไม่ได้เอาผักตบเมื่อก่อนนี้เราเห็นจะเอาเวลาเขาตักมาเนี่ยเขาจะกองกองไว้ริมตลิ่งให้มันเน่าเปื่อยไปเองนะฮะ
ค่ะ
เออ ทุกวันนี้มีประโยชน์แล้วเอาขึ้นมาเดี๋ยวทำเป็นปุ๋ยให้นะครับ ใช่ไหมฮะแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
อ๋อนี่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมคือจะตั้งโรงงานที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะขนาด
อ่า อ่าอ่า
ที่แจ้งมาแต่นี้ค่ะพอดีมีคนส่งข้อมูลให้ค่ะ
อ่าอ่า สองพี่น้องที่สุพรรณบุรี เป็นก็คือโรงงานอย่างเดียวกันกับที่ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่นี่แหละ
ใช่ ค่ะ
อ๋อครับครับก็ไอ้นั้นก็ทางนั้นก็ถือว่าเป็น แหล่งของผักตบชวาเหมือนกัน
ค่ะ
ของเราก็แหล่งใหญ่ๆก็คือคลองอุตภเปา
ค่ะ
พอไหมฮะผักตบ
แต่ของที่สุพรรณบุรีนี่จะเป็นคำสั่งของจากกระทรวงค่ะ
ครับ อืม อ๋อนะฮะของคลองอุตภเปานี่ผักตบพอไหมครับสำหรับการทำ ในแต่
พอค่ะ
มันจะต้องวิ่งรอบไป ในลักษณะ50 ตันตลอดหรือว่า ผักตบไม่ถึงก็ทำได้
ไม่ถึงก็ทำได้ค่ะ
อ๋อครับครับอ่ะ เอ๊ะคราวนี้ คุณผู้ฟังฟังอยู่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะบ้านเราเยอะจังเลยนะอยากจะให้ทางมอไปทำ มาดูหน่อยว่าคือต้องไปสำรวจก่อนแหละนะว่าตรงนี้มันยังไงนะฮะแล้วก็จะเอามาทำให้เนี่ยติดต่อได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะเพราะกำลังหาวัตถุดิบให้ได้ปริมาณเยอะอยู่ค่ะช่วงนี้
กำลังหาอยู่ติดต่อ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนฮะ
แจ้งมา
ที่คณะได้เลย
แจ้งมาที่ ค่ะแจ้งมาที่คณะได้เลยค่ะคณะรับทราบในเรื่องนี้ค่ะ
เออ อ่า อ่าคณะรับทราบได้ก็ แจ้งมาทางนี้ก็กระบวนการก็จะทำให้นะครับ
ค่ะแจ้งมาที่คณะวิทยาศาสตร์ม.สงขลานครินทร์ได้เลยค่ะ
อืมแต่ว่าได้สมมติว่าได้50 ตันเนี่ย ปลูกข้าวนี่ผมว่ามหาศาลเลยนะ นะฮะ
ค่ะ
60กิ
แล้วก็ได้ต่อวันด้วยคือเยอะมากอะค่ะ
ต่อวันด้วยไม่ใช่ต่อปี <laughs> ต่อวัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ 60 กิโลได้นาข้าว1ไร่นะ
แต่ว่าค่ะ
อืม
จากข้อมูลของกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะเขาบอกว่าผักตบอะ10 ตัน สามารถเพิ่มเป็น600,000 ตันภายในระยะเวลา8 เดือน
อืม
ก็ขึ้นถึง600,000
ครับ
660,000เนาะ10 ตันเป็น600,000
อืม
ตัน
ครับ
ค่ะ60,000 60,000 60,000เท่าตัวค่ะ
อืม เยอะเลยล่ะนะฮะผมเห็นตัวเลข
ใช่ค่ะ
ที่ทางรัฐบาลเขากำหนดนะฮะอาจารย์ ที่บอกว่า
ค่ะ
อันนี้สงสัยส่วนตัวเลยนะฮะว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวผมเปิดข้อมูลนิดนึงในข่าวที่ผมอ่านอยู่นะฮะเขาบอกว่า
ค่ะ
ในจังหวัด เดี๋ยวนะของกรมชลประทาน จะต้องได้จำนวน280,000 60,000เดี๋ยวนะ2,687,688 ตัน นะฮะอย่างของกรมเจ้าท่าจะต้องได้329,000กว่าตันไอ้ตัวเลขเนี้ยมาจากไหนฮะ
คำว่าจะได้คือจะได้อะไรอะคะไม่พอดีไม่ค่อย
คือเขา เดี๋ยวเขากำหนดมาว่าแบบนี้ ทาง กรมโยธาธิการในหน่วยงานเนี่ยเขากำหนดแบบนี้นะฮะ ว่าแต่ละหน่วยงานจะต้องได้ผักตบ จะต้องได้งานเนี่ยเก็บผักตบชวาได้จำนวนนี่เขาบอกแบบนี้เลยนะจะต้องเก็บผักตบชวาได้จำนวนอย่างที่ผมบอกเป็นตัวอย่างไปเนี่ยของกรมชลนี่2 ล้านกว่า ผมเลยนั่งคิดว่าเอ๊ะจำนวนนี้เขาคิดมาได้จากไหนนะครับเออ <laughs> มันจะพอให้ตามนี้ไหมนะฮะ อาจารย์พอทราบไหมฮะว่า
ไม่ทราบค่ะแต่ว่าน่าจะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบดีกว่าค่ะ
ไม่ทราบดีกว่านะครับ
<laughs> ไม่ทราบเป็นข้อมูลภายในของเขาค่ะไม่ทราบค่ะ
เออ มันเป็นข่าวออกมาก็ แล้วเกิดแบบนี้ด้วย ทุกจังหวัดทั่วประเทศจะต้องได้จำนวนรวมกันแล้ว สามเดี๋ยวนะฮะ 302,854 ตันเออทุกจังหวัดรวมกัน ของ
ถ้าในความคิดน่าจะเป็นข้อกำหนดในการจัดการผักตบแต่ละจังหวัดว่าต้องจัดการได้ยอดเท่านี้เท่านี้ไหมคะในความคิดนะคะ
อืมใช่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 
น่าจะเป็นแบบว่ากำหนดไว้ว่า
อ่า
มีหน้าที่ในการกำจัดให้ได้เท่านี้
อืม
กี่ตันในที่วางไว้ของแต่ละจังหวัด
อืมใช่ใช่แต่ว่าผมก็เลยว่าเอ๊ะ
ค่ะ น่าจะเป็นตัว
ไอ้ตัวเลขนี้เขาเอามายังไงนะว่ามันจะต้องได้เท่านี้จากกรุงเทพเนี่ยหนักหน่อยนะกรุงเทพจังหวัดเดียวเนี่ย300,000กว่าตัน
ไม่รู้ว่าหารยังไงว่าเลขก็ไม่เลขแบบว่าเป๊ะแบบทศนิยม
นะ <laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เลขแบบลงหน่วยขนาดนี้ไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาคิดด้วยอะไรอะค่ะ
เออฮะ อืมนั่นสิผมก็เลยถามอาจารย์กรุงเทพหนักหน่อยนะ300,000กว่าตันอืม
ใช่ใช่กรุงเทพเยอะมากค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นกรุงเทพจะต้องเพราะฉะนั้นแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะต้องได้ผักตบ ตามที่เขาตั้งเป้าไว้นะ <laughs> ครับ
ค่ะ
เอาละได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่เราทำได้อย่างเดียวนะฮะส่งมาเราทำได้หมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอ่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรจะพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับนวัตกรรม การทำผักตบเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ก็อยากเชิญชวนนะคะเชิญชวนมา
ครับ
ถ้าเกิดสถานที่ใดหรือหน่วยงานใดมีปัญหาหรือว่าอยากให้เข้าไปช่วยในเรื่องการจัดการผักตบอะค่ะ
ครับ
ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ผ่านคณะวิทยาศาสตร์ม.สงขลานครินทร์ก็ได้ค่ะ
อืม
ยินดีเข้าไปช่วยจัดการแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้ค่ะ
อืมครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ คณะวิทย์มอนะฮะ074-288-022เมื่อสักครู่นี้เราคุยกับ ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุฑารัตน์เอี้ยวกิตยากรท่านเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรเทคโนโลยีชีวภาพโมเลกุลและชีวสารสนเทศคณะวิทยาศาสตร์มอนะครับนวัตกรรมการจัดการผักตบเป็นปุ๋ยสืบเนื่องมาจากการประชุมของ รัฐบาลนะเขาประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลโดย เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ประชุมกันเนี่ยหัวข้อของการประชุมก็คือว่าอยากจะให้ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้จัดการผักตบ <coughs> เพื่อ เตรียมความพร้อมหน้าน้ำนะฮะ ปากน้ำตรงไหนคลองไหนแม่น้ำที่ไหนที่มีผักตบเยอะก็ไปจัดการหนึ่งในการประชุมเนี่ยเขามอบหมายให้หน่วยงาน ได้ติดต่อกับทางคณะวิทย์มอ เพราะว่าเรามีนวัตกรรมการทำผักตบให้เป็นปุ๋ยอย่างที่คุยกันนี่แหละนะครับ ท้ายที่สุดก็เลยต้องมา คุยกับอาจารย์ว่า ปัจจุบันเนี่ยไอ้เครื่องแบบนี้บางคนไม่รู้เลยนะว่าเขาทำกันอยู่นะฮะแล้วก็มันสามารถจะ ผลิตปุ๋ยได้อย่างมหาศาลนะฮะ50 ตัน 1 วันนะครับเนี่ย50 ตัน ทำได้1 วัน ใช้ในนาข้าว1 ไร่ใช้แค่60 กิโลเองนะฮะเพราะฉะนั้น50 ตันเนี่ย เยอะขนาดไหนนะผมมาดูในข่าวที่สงสัยเมื่อสักครู่นี้แหละ ว่าเอ๊ะตรงนี้มัน ตัวเลขนี้ได้มายังไงนะฮะเขามอบหมายให้หน่วยงานเนี่ย ไป จัดการนะฮะ ตามรายละเอียดตามตัวเลขที่กำหนดไว้นะเขาบอกว่า หน่วยงาน หลักๆ5หน่วยงานดังนี้นะฮะที่กรม โยธาและผังเมือง จะต้องดำเนินการเก็บ ผักตบชวานี่บอกอย่างนี้เลยนะเก็บผักตบชวาได้ จำนวน 800,000 กว่าตัน ของกรมเจ้าท่านี่500,000 กว่าหนักหน่อยคือกรมชลประทาน2 ล้านกว่าตัน นะก็เลยต้องเก็บความสงสัยไว้นะว่าจะ หรือว่าอาจจะเป็นการเก็บตัวเลขมาแต่ละปีนะว่าที่นั่นที่นี่มีผักตบ แต่ละปีเนี่ย งอกงามขึ้นได้กี่ตันนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องจัดการได้ตามนี้ แต่อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับต่อไปเนี่ย ในคลองอุตภเปานะคุณผู้ฟังอยู่ตอนไหนของคลองหรือว่าอยู่คลองอื่น เห็นผักตบนะครับ มีที่ให้แจ้งแล้วนะฮะท่าน คาดการณ์ว่ามันน่าจะมากพอ เอาหน่วยเป็นตันนะฮะแล้วก็แจ้งมาที่คณะวิทย์ก็จะ ดำเนินการนะผลิตให้เป็นปุ๋ย อินทรีย์เอาไปใช้ในนาข้าว แล้วก็กำลังทดลองอยู่กับสวนปาล์มสวนยางด้วยนะฮะ ก็ในอนาคตคาดว่าก็คงจะไม่ได้มีใช้กันแหละนะฮะและก็ที่สำคัญคือว่า คณะวิทย์ทำให้ฟรีนะครับแค่ท่านแจ้งมาแล้วก็ผมเข้าใจว่าในกระบวนการเนี่ยเขาไปตรวจสอบลงพื้นที่ไปดูก่อนนะว่าตรงนี้ มากน้อยขนาดไหนมันจะพอเป็นสิบสิบตันได้หรือไม่นะครับ ผมเห็น ลืมสังเกตแต่ก่อนหน้านี้ดูอยู่นะไอ้ตรง ต้นคลองร1นะฮะ ตรงสำนักงานชลประทานที่11แล้วก็ใกล้กับการประปาตรงนั้นน่ะ เยอะมากนะครับ เยอะชนิดเต็มคลองเลยแต่หลังมานี่ไม่ได้ค่อยเข้าไปเลยไม่แน่ใจว่าตรงนั้นจะมีอยู่หรือเปล่าหรือว่า ไปอยู่แถวอื่นหมดแล้วนะมีคุณผู้ฟัง ในรายการนี่แหละเคยพูดถึงเรื่องของผักตบในคลอง แต่ว่าหลังๆนี่เงียบไปผมว่าน่าจะมอ.น่าจะจัดการหมดแล้วล่ะนะเอามาทำปุ๋ยหมดแล้วนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดี